โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ ชีวาคอฟ กาแฟรักสุขภาพ
ชีวาแซงจูรี่เนี่ยมีระบบนิเวศที่ซับซ้อนครับ หนึ่งในนั้นก็คือ wellness นะครับผมเรียกว่าชีวเวชนะครับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย เราจะเป็น wellness ที่ดีได้ยังไง ถ้าเราไม่มีโรงพยาบาลครับ ไม่มีคุณหมอนะครับไม่มีบุคลากรแพทย์เก่งๆนะครับไม่มีแลบในการตรวจเลือดตรวจต่างๆนะครับ นี่คือความสุขของผมครับ หลังจากที่เราได้จับมือทาง Wellness World ของคุณหมอบุญชัยนะครับกลายเป็น Wellness World ชีวา Corporate เนี่ย นี่คือก้าวสำคัญเลยนะครับ สำคัญพอๆกับชีวาเลเจนด์เลยนะครับชีวาเลเจนด์เนี่ยที่เราฝันไว้ เราใช้เวลาประมาณ2 ปีเราสร้างเสร็จครับ แล้วฝันต่ออีกครับ เราฝันถึง โรงพยาบาล Wellness นะครับ ผมเรียกว่าศูนย์แพทย์บูรณาการ Wellness World ชีวา Corporate นะครับ ขนาด 50 เตียง นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าที่นี่จะช่วยคนอีกกี่พันกี่หมื่นกี่แสนคนนะครับ แต่เขาช่วยคนแน่ๆนะครับทำให้Gen X อย่างผม นะครับ ที่มีอายุ 50 60 ขึ้นไปเนี่ยแข็งแรงนะครับ เราฝันครับ แล้วเราก็ เห็นนิมิตในความฝันนะครับ ผมก็ได้ทำงานอย่างหนักเลยกับบรรดา ลูกศิษย์นะฮะ staff ทีมงานสถาปนิกวิศวกรนะครับ เราได้จำลองภาพแอนิเมชันดูว่าที่เราฝันเนี่ยเป็นยังไง นะครับ ถ้าเสร็จแล้วจะยอดเยี่ยมมากนะครับ จะเติมเต็มที่ชีวาแซงจูรี่นะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ความฝันไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับ เราฝันต่ออีกครับ เพราะว่า hope and dream are free ใช่ไหมครับ เราฝันว่าเราจะมี wellness มีโรงพยาบาล ที่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่แถวลาดพร้าวนะครับ ผมเป็นคนที่แปลกนะฮะเวลาผมฝันแล้วมักจะเป็นจริงเสมอ <laughs> ผมเป็นนักฝันก็จริง แต่ผมเป็นนักฝันที่ยืนอยู่บนพื้นฐานความจริงครับ ผมให้ ดูภาพ wellness นะครับ ที่ลาดพร้าวแล้วกัน เป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ เพราะว่า เขาก็ทำหน้าที่ที่ของเขาที่กรุงเทพ จะเชื่อมต่อระหว่าง ชีวา คอร์ปอเรทที่กรุงเทพ กับ ชีวาคอร์ปอเรทที่เขาใหญ่ครับ เขางดงามทั้งคู่เลยครับ ผมเป็นคนที่มีความสุขสุดในโลกครับเร็วนี้ผมจะมีโรงพยาบาล2โรงแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเป็นหนึ่งในคนไข้ที่รักษาที่โรงพยาบาลนี้นะครับ เพราะผมเป็น NCD ครบนะฮะ เป็นทั้งความดันเบาหวาน ไขมันจุกตับนะฮะ สโตรกนะครับโรคเครียด แต่ผมดีขึ้นแล้วครับตอนนี้นะครับ สุดยอดนะครับ ความฝันความหวังของฟรีนะครับ อย่าลืมนะครับ กล้าที่จะฝันกล้าที่จะหวังนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่ง สิ่งท่านเชื่อเนี่ยก็จะเป็นความจริงอย่างผมเนี่ยครับที่ผมฝันไว้ครับ ข้างหน้าผมเนี่ยคืออาคาร 12 ซึ่งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า อาคาร 12 เนี่ย ที่เหลืออยู่แค่ 2 ห้องเนี่ยนะครับวิวเขามโหฬารขนาดไหน สวยเหลือเกินตามมาเลยครับ ครับที่ผมเข้ามาในบริเวณอาคาร 12 ครับ ซึ่งเป็นอาคาร หลังสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ไฟฟ้าจ่ายเข้ามาแล้วนะครับประปาจ่ายเข้ามาแล้วนะครับโฉนดก็พร้อมออกแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูเราไปดูชั้น 4 ครับ เชิญครับตามมาเลยครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้น 4 ครับ ห้องนี้ วิว 360 องศาครับ มาดูวิวฝั่งนี้เลยครับ ผมว่าเป็นวิวที่สวยสุดวิวหนึ่งครับของชีวาแซงจูรี่คอนโด แต่งแล้วจะสวยมากนะครับ เรามีตัวอย่างห้องที่แต่งแล้วนะครับ แต่งเสร็จแล้วก็มีขนาดนี้เลยครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับศูนย์แพทย์นะครับ จากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ ไปศูนย์แพทย์เนี่ยใช้เวลาเดินประมาณสัก 3 นาทีนะครับ แล้วอยู่ใกล้กับ art gallery ที่อยู่ข้างล่างนะที่เป็นสไตล์ cottage นะครับ รวมถึงอยู่ใกล้กับ ชีวปาวตีนะครับ ห้อง ประชุมใหญ่นะครับ เวทีลีลาศคอร์ตแบดมินตันนะครับโรงภาพยนตร์นะครับ ผมว่าชีวิตที่สุขสดชื่นเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปดูห้องตัวอย่างแบบ studio type ครับ ซึ่งเพิ่งตกแต่งเสร็จไปเมื่อประมาณ 2 ชั่วโมงที่แล้วเองครับ ห้องนี้เป็นห้อง ขนาด 24 ตารางเมตรครับ ซึ่ง เขาเลือนว่าเป็นห้องปราบเซียนครับ เพราะว่าหลายๆคนคิดว่าห้อง 24 ตารางเมตรเนี่ยเป็นห้องที่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ เข้ามาดูห้องนี้ครับ นี่คือเฟอร์นิเจอร์เพิ่งแต่งเสร็จไปหมาดๆนะครับ มูลค่าทั้งห้องค่าตกแต่งเนี่ยอยู่ประมาณ 69,000 บาทนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรถูกกว่านี้อีกแล้ว ในปัตตภี <laughs> แล้วก็นี่คือห้องที่หลายๆคนมาดูแล้วว่าว้าวเลยนะครับ มีห้องน้ำนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีเตียงนะครับ เนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งเพียงพอต่อการใช้ชีวิตนะครับ มี โต๊ะ นั่งแต่งตัวนะครับครบถ้วนนะครับ มี partition นะครับ ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็ so far so good ครับ เป็นห้องที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับ ห้องขนาดเล็ก แล้วก็วิว ที่สุดยอดนะครับอาคาร 12 เนี่ย ข้อดีคืออยู่ไม่ไกลจาก Art Gallery นะครับ แล้วอยู่ไม่ไกลจาก ชีวาปาวตินะครับ ท่านสามารถไปลีลาศไปตีแบดไปร้องเพลงนะครับ หรือไปฟังการบรรยายเรื่องสุขภาพได้นะครับ ก็ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมพอใจครับ ห้องขนาดนี้ ใช้งบประมาณแค่นี้นี่ ผมว่าก็สอบผ่าน ห้องขนาด 24 ตารางเมตรเนี่ย ที่ผมบอกว่าเป็นห้องปราบเซียนคือ ถ้าเป็นสถาปนิกมือใหม่ๆเนี่ยจะคิดว่าเล็กมากนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับ เราสามารถจัด ได้เป็นสัดส่วนครับยกอย่างเช่น partition ตัวนี้ครับ ถ้าไม่มีเนี่ยจะไม่สวยนะครับเป็นการแบ่งแยก พื้นที่ใช้สอยระหว่างส่วนห้องนอนนะครับส่วนนอนกับส่วน living room ส่วนนั่งเล่นนะครับนี่โซฟานะครับ partition นี้ก็สามารถที่จะใช้วางของได้นะครับผมชอบมากเลยนะครับผมก็สวยนะครับมีผ้าม่านนะครับ ท่านผู้ชมครับผมเป็นสถาปนิก ที่โชคดีสุดคนหนึ่งของโลกเนี่ยครับ ผมเคยฝันถึง ชุมชนยูโทเปียชุมชนในฝันนะครับเมืองสุขภาพดีที่มีอยู่จริงครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับข้างหลังผมนี่คือ คอนโดหลังสุดท้าย หลังที่ 12 ครับ ผมเพิ่งออกมานะครับเราไปตรวจความคืบหน้าภายในเขาสวยเหลือเกินครับเป็นห้องสตูดิโอเล็กสุดคือ 24 นะครับแล้วก็มี 50 มีหลายขนาดครับแต่ข่าวร้ายคือตอนนี้เหลือแค่ 2 ห้องนั้นนะครับเขาโซเอาแล้วนะครับเพราะเขาอยู่ใกล้กับศูนย์แพทย์เหลือเกินนะครับหลายๆท่านก็มาฝากชีวิตที่นี่ครับ เขาบอกเขามองไกลมากเลยว่าเมื่อเขาอายุ 70 80 นะฮะ 90 เนี่ย วันที่เขาไม่มีใครแล้วเขาจะอยู่ใกล้ๆมาอยู่กับผมนี่แหละครับ ถ้าเลยไปข้างหลังเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าชีวาชาเล่ครับ เป็นบ้านเดี่ยวก็เหลือหลังสุดท้ายเหมือนกันนะครับราคา3 ล้านกว่าบาทนะครับ น่าอยู่มากนะครับ ทุกอย่างเติมเต็มครับ เติมเต็มในสิ่งที่ผมฝันไว้พอผมพูดถึงชีวาแซงจูรี่เนี่ยผมพูดถึงระบบนิเวศนะครับไม่ใช่พูดถึง อะไรที่เดี่ยวๆนะครับเป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนมีทั้งคอนโดมิเนียมนะครับมีทั้งบ้านนะครับมีสวนผักออร์แกนิกนะครับเราปลูกทุกอย่างเราทานได้ เราทานอย่างที่ปลูกได้ครับเรามีสวนผักออร์แกนิก9ไร่ขยายไปอีก9ไร่18ไร่นะครับเรามีชีวเวชนะครับมีศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยชะลอวัยนะครับ มีวารีบำบัดมีสระว่ายน้ำอบสมุนไพรนะครับผมว่ายน้ำบ้างผมขี่จักรยานบ้างนะครับเรามี sport club นะครับเรามีโรงแรม นะเรามีรีสอร์ทนะครับ เรามีชีวาเลเจนด์ดนตรีกวีศิลปะนะครับ แล้ว เรากำลังจะมีโรงพยาบาลครับเป็น wellness ใครโชคดีเท่าผมครับ สิ่งที่ผมคิดมาทั้งหมดเนี่ย ผมไม่อายครับที่บอกว่า ผมทำเพื่อตัวผมเอง อย่างแรกนะครับ เราจะช่วยคนจมน้ำเราต้องว่ายน้ำแข็งก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันให้เพื่อนร่วมทุกข์ครับ ผมก็โชคดีมากได้ จับมือกับ คุณหมอที่เก่งสุดคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็มาเติมเต็มถึงที่เราทำไม่ได้ครับผมเป็นสถาปนิกนะครับผมรักษาคนไม่เป็นนะครับ หมอบุญชัยก็มาเติมเต็มที่นี่ครับเขาที่สาระรู้คนรักบ้านก็เต็มอิ่มครับเห็นความคืบหน้า อย่างมีนัยสำคัญระหว่างชีวกรุ๊ป กับ Wellness World กรุ๊ปของคุณหมอบุญชัยครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ เราทำเพื่อประโยชน์และความสุขนะครับ ของตัวเราเองและ เพื่อนร่วมทุกข์นะครับวันนี้ เต็มอิ่มจริงๆครับ ผมขออนุญาตกลับไปดูการตกแต่งภายในของคอนโดอาคาร 12 ก่อนนะครับเขาเสร็จก็สวยแล้วกันนะครับ ผมมาดูความเรียบร้อยเป็นครั้งสุดท้ายครับ ก่อนที่จะ ปิดโครงการนะครับเร็วๆนี้จะปิดโครงการ 100%แล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับ คนรักบ้านที่ติดตามเรามา <laughs> จะปีที่ 20 ไม่น่าเชื่อครับ Time fly เวลาที่บินเร็วเหลือเกินนะครับ 20 ปีแล้วที่ผมอยู่กับเนชั่นมานะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็หวังว่าถ้าท่านสุขภาพไม่ดีนะครับ จะมาล้างพิษตับ จะมาฟื้นฟูสุขภาพไปที่ดีครับ คนนับพันคนมาแล้วนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ความฝันความหวัง เป็นของฟรีครับ Hope and Dream are free.